ลาบปลาเพี้ย คั่วครับคั่วแล้วแล้วครับเป็นยังไงบ้างนี่คั่วเสร็จแล้วก็ลาบนะครับนี่ ลาบใส่ผักไผ่นะครับ ลาบอ่า อันนี้มีหอมแดงนะครับ ที่มีเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือตะไคร้ ใบมะกรูดเราก็จะมีนะครับมีให้หมดเลย นี่ และนี่ก็คือพริกลาบที่เตรียมไว้นะครับ คือเครื่องมีที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือการมีพริกครับ พริกลาบที่เราเตรียมไว้ สูตรเด็ดคั่วเองครับ เราจะมีก่อน อ่าหอมหอม ใส่ส่วนหัว และส่วนที่เลาะเนื้อออกมาต้มทำน้ำอ่อมครับ มีอะไรบ้างพี่ นี่ตามภาพนี้นะครับ ตักน้ำอ่อมๆที่ร้อนๆมาพักไว้เพื่อเราจะไปชงกับพริกลาบเพื่อใส่ลาบ
กระทะอยู่
อันนี้คือลวกไส้และขี้มันครับทำน้ำอ่อมขมๆครับสำหรับคนที่ชอบขมนะครับ
ดู นี่อะไรนะ
และนี่คือพริกลาบที่เราชงไว้กับน้ำอ่อมครับ
หาแปลงหาอันนี้เด้
เราจะเติมเนื้อปลาลงไปแล้วครับ
ตัวเขาไปให้ในกัน
นี่
ขึ้นน้ำดอยมั้ง มันจะเราที่เราขึ้นมาดอยคนนี้ใส่มันลำรถเนี่ย
คนคนคนครับขยี้ให้เข้ากันครับ ตีจนเหนียวครับเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆ
บ้านนี้ ซื้อติดขัวติด ขัวไว้หันละ
ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่เครื่องหมี่ที่เราเตรียมไว้ลงไปก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียม ใบมะกรูดนี่คือการหมี่ หรือการเอาไปทอดให้มันกรอบๆหอมๆนั่นเอง นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยสูตรนี้ไว้ฟังเสียงกรอบครับ ใส่หนังที่เตรียมไว้ หนังปลาโอ้ยเคี้ยวกรุบๆแล้วครับขั้นตอนนี้ ดูครับ เขียวมาแล้ว นะครับ ดิบสุกน้ำอ่อมครบขั้นเลยบาดนี้
พักแค่ตัว
เบิดเท่านั้นเบิดเท่านั้น
ไปไปไป
กรึบ เบิ่งครับเบิ่งครับอัน ลาบคำโตๆเนาะ อืม อืมข้างมัน เนื้อพี่ใคร อืมใครครับใคร ใครปลาใครปลา โอ้ยแซ่บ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  อืม
ไปไปไป
เอ้ยกูด